สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะมาแนะนำคอนเทนต์ที่น่าดึงดูดแล้วก็น่าสนใจนะคะ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะคอนเทนต์ของเราจะต้องไม่ซ้ำจำเจกับที่อื่นนะคะ แล้วก็ต้องมีความสนุกสนานไม่เครียดจนเกินไปนะคะ
แล้วก็ข้อสองนะครับคอนเทนต์ที่สนุกสนานนะครับผ่อนคลายนะครับแน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยชอบเสพสื่อที่ไม่ต้องซีเรียสตลอดเวลานะครับแล้วก็เราชอบดูอะไรที่ตลกผ่อนคลายในแต่ละวันแน่นอนครับ
ค่ะ แล้วข้อต่อมานะคะ จากที่เราสังเกตดูนะคะ ในโลกโซเชียลของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวรัลอะไรหรือว่าดราม่าอะไรนะคะ เราก็ต้องทันเหตุการณ์นะคะ จะทำให้คอนเทนต์ของเราทันกระแสทันข่าวได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
อืมและข้อสุดท้ายนะครับคือต้องมีความแตกต่างและที่สำคัญเนี่ยต้องน่าสนใจนะครับเราทำยังไงก็ได้นะครับให้คนกดเข้ามาดูคอนเทนต์ที่เราทำออกมาในครั้งแรกนะครับผมและนี่ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรานำมาฝากนะครับในการสร้างคอนเทนต์ยังไงให้น่าสนใจนะครับผมบ๊ายบาย